ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้เนี่ยเราเนี่ยก็อยู่กับเกม Granny ภาคหนึ่งนะ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะเล่นในระดับปานกลางนะ เปิดโหมด Nightmare และก็ Extra Lock ด้วยนะ โอเค ไปดูในเกมกันเลยเออเฮ้ย โอเคนะ มา เราเนี่ยก็จะมาซิกแซกคุณยายอีกรอบหนึ่งนะ โอเคนะ เอาหนังสือมานะ มา ระดับปานกลางเนี่ยถือว่าเป็นระดับที่ก็ปานกลางนั่นแหละเออ เอ๊ะทำไมมีหนูออกมาวะเนี่ย ทำไมยายไม่มาแล้วแถมกัดผมด้วย ช้าจริงๆเลยเนี่ยคุณยาย เดี๋ยวผมเอ้ยเดี๋ยวโดนผมเสยได้เนี่ย รอก่อนนะ โอเค โอ้โหดูหน้าหน้าตาแกสิหน้าตาดำ นี่ก็เป็ด นะ โอเคนะ มาด้านนี้ เราเนี่ยจะซิกแซกคุณยายนะ เราไม่เคยกลัวอะไรคุณยายอยู่แล้ว โอเค บั๊กนี้น่าติดนะ ไม่ว่าจะเป็นทุกโหมดก็ตาม โหมดปานกลางก็ได้ติด มั้ง อุ้ย ไอ้บ้าเอ้ย มันมาจากห้องนี้ โอเคนะ ยังถือว่าง่ายอยู่นะ โอเค เอ้ย มันเดินมายังวะ ยังไม่เดินเนาะ โอเค โอเคนะพอดี แต่ไม่ได้เร็วนะ ไม่กลัวอยู่แล้ว Wachirawit เขาไม่กลัวอยู่แล้วนะ โอเคนะ ไอ้บ้าเอ้ย ขากระเพกว่ะ แย่จังนะ โอเคนะ เอาอันนี้มา เดี๋ยวต้องซิกแซกคุณยายอีกรอบหนึ่งนะ เรานี่มันสายซิกแซกอยู่แล้ว มาคุณยาย เทคนิคนี้นะ ใช้ได้นะ ผมก๊อปมาจากต่างชาตินะ โดยตรงเลย <laughs> ก๊อปมาจากต่างชาตินะ เป็นทักษะแบบ ยังไงวะ ทักษะ ทักษะขั้นสูงอะเออ ก๊อปทักษะการเล่น ไอ้บ้า ถือว่าดีนะ ถือว่าดีนะ ว่ากันไม่ได้นะ ไม่ได้ก๊อปคลิปนะ โอเคนะ มาในห้องนี้ เล่นจนเซียนอ่ะ ดูดิ ในนี้มีอาหารนกนะ อีกานะ ถ้าเป็นผมนี่ผมจับกินแล้วนะ แบบเนี้ย จับกินทั้งเป็นด้วย แมงมุมเหมือนกันนะ จับกินทั้งเป็นเลย เอา เอาแมงมุมเนี่ยเข้าเครื่องกิโยตินนะ ไอเครื่องประหารน่ะ โอเคนะ มีที่ตัดนะ ถือว่าเป็นของแรระดับ เอส เอส อาร์ นะ โอเค เดี๋ยวก็เนี่ยจะไปตัด โอเคนะ เดี๋ยวขอเรียกคุณยายมาก่อนนะ มาตัดตรงนี้นะเนี่ยขั้นนี้ก่อนนะ คุณยายยังไม่มานะ ไอ้หนูนี่มัน น่ารำคาญจริงไอ้หนูบ้าเอ้ย โอเคนะมา หน้านี้ต่อ อืมไม่ดักใช่ไหมคุณยายไม่เอานะไม่ชอบเหมือนกันนะมาเอาทางด้าน เอ่อแบตเตอรี่นะ ระดับ Wachirawit เนี่ยเล่นแป๊บเดียวก็จบแล้วนะถ้าเล่นเอาจริงนะเออ ใครจะไปรู้นะ เผลอๆเนี้ยเล่นจบภายในหนึ่งนาทีนะระดับ Wachirawit อยู่แล้วนะ จำชื่อผมไว้นะ โอเคนะ เหลือค้อนนะแล้วก็แผ่นล็อกคีย์แล้วก็กุญแจแดงนะ ถือว่าดีนะถือว่าดี เหลือแค่น้อยๆเองอะ แต่เหมือนง่ายนะแต่ไม่ได้ง่ายนะ โอเค มา ห้องนี้นะ ไหนดูซิ มีกุญแจโอ้นี่มันกุญแจรถในรถน่าจะมีของที่สำคัญนะ น่าจะเป็นแตงโมหรือไม่ก็ค้อนนะ เดี๋ยวต้องมารอดูนะว่าเป็นอะไร แต่ที่แน่ๆเนี่ยต้องเป็นของแรอยู่แล้วนะถ้าเป็นแตงโมเนี่ยก็น่าจะได้เป็นทางด้านแผ่นล็อกคีย์โอเคนะได้ค้อนนะ ถือว่าสำคัญนะ เดี๋ยวก็มา ไม่ดักใช่ไหมคุณยายผมไม่ชอบนะเนี่ยโอเค ค้อนสำเร็จแล้วนะมา ห้องนี้ต่อนะ นี่ เดี๋ยวนะ ไอ้คุณยาย โอ้โหนี่ผมเล่นตั้งนานนะผมใส่ตั้งนานแล้ว มันยังไม่เดินอีกเหรอ โอ้โห เจ้าบ้าทำให้ฉันเสียเวลาอยู่ได้ไอ้พวกบ้าเอ้ย โอเคนะมา เราได้แล้ว อืมเดี๋ยวนะ อ้อมได้นะ เราเนี่ยหูดีอยู่แล้วนะ โอ้โหเจอคุณยายด้วย มันเป็นอ่าช่องมะละกา โอเคนะเรียบร้อย โดนผมซิกแซกแล้วคุณยายคุณยายเนี่ยตามผมไม่ทันแน่นอน ในนี้เนี่ยก็น่าจะมีทางด้านกุญแจไอเขาเรียกว่าอะไรวะ อ่าตู้อะ ธนูอะหน้าไม้อะเออ โอเคนะ มาว่าเป็นของสำคัญนะเพราะว่าเราเนี่ยต้องการ อ่าไขควง นะ ได้เรียกแบบนี้นะ โอเคนะ มา อย่าเพิ่งดักนะคุณยาย คุณยายเนี่ยชอบเหลี่ยมนะ ไม่ว่าจะเป็นหลานคุณยายก็ตามหรือลูกคุณยายก็ตามนะ สามีคุณยายก็ตามนะ หรือจะเป็นอ่า ลูกเขยคุณยายก็ตามนะ เหลี่ยมเก่งนะครอบครัวเนี่ย แต่ถึงเหลี่ยมเก่งแค่ไหนนะ ก็โดนผมซิกแซกมาหมดแล้วนะ อีป้าเอ้ยหนูอีกแล้ว มากินคุณยายก่อนนะ ไอ้โหมดนี้นะมีหนูด้วยนะ ถือว่าเป็นตัวที่แบบ น่ารำคาญนะ มันเป็นวิญญาณอ่ะ ไม่รู้ว่ามันกัดเราได้ไง เอาปืนยิงแล้วนะ แต่ก็ไม่ตาย ว่าแย่มากเลยนะ ไอ้หนูบ้าเอ้ย โอเคนะ มา ห้องนี้ต่อ บ้านนี้แบบเลี้ยงสัตว์แปลกนะผมว่า เลี้ยงแมงมุม เลี้ยงอีกานะ แล้วก็เลี้ยงไอ้ตัวอะไรไม่รู้อ่ะ ผมเลี้ยงหนูด้วย หนูตายด้วยนะ <laughs> เป็นวิญญาณด้วย เลี้ยงไอ้ผีด้วย แล้วก็ เลี้ยงแวมไพร์อ่ะ ไอ้ลูกเขยคุณยายอ่ะ เลี้ยงแม่งหมดอ่ะ บ้านเนี่ย ถ้าบ้านผมนะ ผมเลี้ยงเสือ บอกเลย โอเคนะ มา เราได้กุญแจเขียวนะ ถือว่าเป็นของที่สำคัญนะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างก็เป็นไปได้นะ อาจจะเป็น padlock key ก็ได้นะ หรือไม่ก็เป็น กุญแจแดงนะ เราเนี่ยก็จะไม่เอาฟันเฟืองเนี่ยมาต่อนะ แต่เราจะใช้บั๊กนะ บั๊กมันสนุกนะเนี่ย ทำเป็นเล่นนะ มันได้หรือเปล่าไม่รู้นะ บางแมตช์ที่ผมเล่นก็ไม่ไม่ติดนะ แต่ไม่ได้ลงนะ ตอนนี้ติดปะ ไม่ติดนะ ไอ้บ้าเอ้ย อ้าว ติด ติดเหมือนเดิมนะ อันนี้เป็นกุญแจแดงนะ โอเค ซิกแซกคุณยายต่อนะ เรานี่มันสายซิกแซกอยู่แล้ว แค่รอให้นางเดินเข้ามานะ โอเค เรียบร้อย คุณยายโดนผมซิกแซกเรียบร้อยแล้ว แปลว่าตอนนี้เราก็เหลือแค่ padlock key นะ แล้วก็ อืม padlock key แค่นี้แหละนะ ไม่มีแค่นี้นะ ด่านเนี่ยผมเล่นจนเซียนอะคิดดู เอ้ย มันไม่ใช่ด่านดิ มันแบบ จะเรียกว่ายังไงวะ ก็ขอไม่อธิบายดีกว่านะ เล่นจนจำได้อะ ในแต่ละฉากนะ แต่ละรูทนะ ของมันนะ โอเค ซิกแซกต่อ ผมนี่สายซิกแซกอยู่แล้วนะ เดี๋ยวก็จะลงไปห้องด้านล่างเลยนะ เราเนี่ยก็จะไปพบกับ ลูกคุณยายนะที่อยู่ในเวอร์ชันแมงมุมนะ ในท่อระบายน้ำนะท่อน้ำเมาเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยลิ้นพันอีกแล้วนะท่อน้ำเน่าเออ มันอุ้ยถือว่าเดินไปไกลแน่แบบเนี้ยไม่เจอด้วย แต่ว่าก็มีเวลาในการค้นของนะ ไอห้องเนี้ย มันเป็นห้องหนึ่งนะที่ผม ตอนที่มันอัปเดตมาเนี่ยผมไม่กล้าเล่นนะไอห้องเนี้ย กลัวมากนะเอาปืนเข้าไปด้วย แต่พอเล่นไปเล่นมานะก็ไม่ได้กลัวนะ มัน ถ้าในมุมมองผมนะไอ้ลูกคุณยายที่เป็นแมงมุมเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่นะในตอนนี้นะ มันเหมือนแบบ เป็นแมงมุมที่มีแต่หัว แค่นั้นนะ ถ้าเจอในชีวิตจริงนะผมวิ่งนะ <laughs> ผมวิ่งนะ จะบ้าหรือไงนะ แมงมุมตัวเบลอเลย แต่มีหัวมนุษย์ด้วยใครจะไม่วิ่งวะ โอเคนะแตงโมและในแตงโมเนี่ยก็มี padlock key เป็นไงได้จดจำได้ สุดยอดวะล่ะ แค่นี้นะ ชนะเรียบร้อย easy easy เลยกันอ่า อีบ้าไอ้ลิ้นพันอีกแล้ว แบบเล่นแบบง่ายๆเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวรอก่อนนะ รอจังหวะ โอเค เรียบร้อย คุณยายโดน Wachirawit ซิกแซกแล้วนะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบที่เรียบร้อยแล้วนะใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย